สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวจ้า มื้อนี้ก็สิมาเก็บหน่อไม้เลยจ้ะพี่นาง แวะเข้าป่าเห็ดจักหน่อยก่อน มาซองเบิงเห็ดจักหน่อยก่อน เผื่อสิมานเห็ดน้ำ ฝากบอกกันเพื่อนสิอยากได้หน่อไม้เนี่ยเด้อ อยากขายอยู่ก็โลละสิบห้าบาทนั่นแหละแต่ว่า อืมสิให้ส่งไปกรุงเทพนะย่านมัน หน่อไม้มันสิ บูดสิเสียย่านมันบ่แซ่บ ก็เลยบ่ได้ตอบไปดอกพี่น้อง เขาสิส่งไปจังใดมัน เห็นเขาว่ามัน ส่งไปแล้วมัน มันบูดแน่มันบ่แซ่บแน่นะ ข้างคืนแน่มันก็บ่แซ่บจังซี่มั้ง มันจังใด จ้า ซ้ำนี่ล่ะ ไปหาเห็ดกันต่อพี่น้อง โอ้โหอาหารนี่มันเห็ดอะไรเนาะ แม่นเห็ดอีหยังพี่น้องป๊าดเสียดายเถอะเนาะ เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย แมงกินหมดแล้ว เฮ้ย อีกถึงฝนน้ำมันก็เปียกเนาะพี่น้องเบิ่งดูฝุ่นอีก ฝุ่นเห็นบ่นะเอ้ย พี่น้องพี่น้องพี่น้องพี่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  โอ้ยได้พอแล้วบัดทีเนี่ย คักอยู่พี่น้อง เดี๋ยวหน่อยนี่ก่อน เฮ้ย เลือกบ่ถึกเลยบัดนี้ เฮ้ย คักหลายพี่น้อง พี่ โอ้โห อ่อนซ้อนเนาะ แต่อ่อนซ้อนนี่ดีดีพี่น้อง โอ้ย คักแน่เนาะ เบิ่งดู อุ้ย สอ่อนเนาะพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง เป็นมูเป็นมูอยู่พี่น้องเอ้ย มีแห้งแล้วบัดนี้ ว่าชิโบมาทางนี้ อันน้อยๆนี่ก็สมันน้อยโพดน้อยคักน้อยแน่เนาะโอ้ยหมานแล้วพี่น้องบัดทีเนี่ย หมานคักๆอีหลีแล้วบัดทีเนี่ย เฮ้ย ไปต่อพี่น้องรุ่นต่อรุ่นต่ออีกแล้วพี่น้องอีกแล้วดอกเหลียงเหลียงหน่อยหน่อยละเห็นบ่นอนี่เนาะ ตืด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  นี่พี่น้อง คักบ่บัดทีเนี่ยคักบ่ มาแล้วพี่น้องไปต่อโลด นี่พี่น้องเห็นไปนี่ โอ้ ปาด เห็ดตะไคร้พี่น้อง ว้าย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 เบิ่งพี่น้อง เห็ดตะไคร้พี่น้องว้าย สิได้ขึ้นไปหาหน่อไม้ง่ายบ่บัดนี้ เอาเห็ดก่อนพี่น้องเอาเห็ดก่อนเฮ้ย ใกล้กันพี่น้องใกล้ๆกันนี่นี่อีกดอกนึง นี่แม่นเห็ดอีหยังเบิ่งเปิดเบิ่งดู อีกแล้วพี่น้อง ตะไคร้ขาวพี่น้อง เป็นจังไดล่ะพี่น้อง นี่ ละโงกเหลืองพี่น้อง อ่า กอดกันอยู่เลย ตอนซ่อนเนาะ นี่ สองดอกเลยมันมันจวดจ้า พออีกแล้วพออีกแล้ว อี ว้าย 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 พี่พี่น้อง ใกล้ๆกันเห็นบ่ โอ้ยเสียแต่ดอกมันหน่อยเนาะพี่น้อง โอ้บ่ได้เอามีดมาว่าสันว่าอย่าติเด้อ สิมาหาหน่อไม้ อดบ่ได้ แวะเขาล้วนเห็ด พี่พี่น้องหลักฐานนี่เห็นบ่ นี่กอหน่อไม้พี่น้อง นี่ อือ อันนี้ก็โล้นเห็ด จังสิ มันเป็นโล้นเป็นโล้นมันเป็นปลาดอกเป็นโล้น โล้นน้อยๆ หาเบิ่งเอาบัดทีเนี่ย มึงพี่น้องเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งฝนตกใส่มันสิเป็นจังซี่ล่ะเนี่ย มันก็สิ เป็นเปื่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาบ่ได้ดอกเอาไว้เป็นเชื้อในป่าซะ มื้อใด ดีๆเฮาค่อยมาเอาเนาะพี่น้อง พี่ เห็ดน้ำหมากหน่อยพี่น้อง พี่น้อง หาหน่อไม้ตัว วนหาเห็ดได้มา ได้แกงแล้วล่ะ โอ้ หน่ออวบๆเลยพี่น้อง ใต้ดินรดพี่น้องอวบๆดี คุณเบิ่งแต่เสียงแล้วเป็นตาหวานจ้อยบ่ ย่างขึ้นว่าสิไปเอาหน่อไม้ของเทิงพี่น้อง เบิ่งดู ว่าสิเข้าป่าหน่อไม้แล้ว บัดใดล่ะ นี่หนทางย่างขึ้นพี่น้อง โอ้มาตั้งคอหมออยู่นี่เนาะ มันต้องเอาซ้อนแท้ โอ้ยสิได้เก็บง่ายบ่เนาะหน่อไม้นี่ ออเดอร์ข่อยแห้ง หลาย ข่อย โอ้ยเนาะ มีดก็บ่ได้เอามาดอกพี่น้องสิไปหาหน่อไม้ ว้ายพี่น้องแม่นแท้แม่นแท้แม่นแท้บัดทีนี้ พาไปเบิ่งพาไปเบิ่ง เบิ่งดูเบิ่งดูมันเป็นจุ่มจุ่มจุ่มอยู่ อู้ยสิเอาเห็ดหยังสิเอาเห็ดหยัง เบิ่งเนี่ยสิเอาเห็ดหยัง สิเอาหน่อไม้ เบิ่งพี่น้องนี่ เป็นยังไงล่ะเห็ดตะไคร้อวบอวบอันอัน ตั้งข้อหม้อแกแม่อยู่ พี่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  เอ้ยนี่ ป๊าดคักแน่เบิ่งดู ปืด เอาจังไดบัดทีนี่ พุ่นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หมู่หนึ่งแปดดอกอุ่มจุ่มอยู่ หวานๆเลยพี่น้อง จังใดล่ะบัดทีนี่มีดก็บ่ได้เอามา เอ้ยโอ้แต่ว่ามันเป็นอัน ใบไม้ทับถมกันได้ล่ะพี่น้อง บ่หาต้องขุดได้ล่ะ เบิ่งเปียง ลองเบิ่งดู เออ ได้อยู่พี่น้องบ่ช้ำบ่หยังดอก เอ้ยพุ่น สะออนหลาย เป็นเงาโอ้ยเป็นหมู คักเนาะพี่น้อง มือนี่ โอ้ เอาซ้ำใดมือนี่มือนี่สิเอาซ้ำใด เอาซ้ำใดเอาซ้ำใด แค้นใจบ่บัดนี้เนี่ย เคยเห็นแต่ทางอุบลเนาะพี่น้อง อุบลเพิ่นเห็ดหลายอีหลี เอ้ยสะออนเห็ดเพิ่นออกก่อนหมู่ อันเก็บอยู่เบิดปีเบิ่งเขาเก็บอยู่เบิดปี จังหวัดอุบลนี่ เอ้ยแต่ชัยภูมิเขาก็พอได้เก็บอยู่ พี่พี่น้อง อ่า ตาสั่งแล้ว นี่ เรียงลายใส่อยู่ อ่าเห็ดตะไคร้แบบทีนี้ ไป พี่ ก่อนหน่อไม้พี่น้องว่าสิมาเอาหน่อไม้ก่อนนี่เบิ่งเห็นหนอมันบ่น่ะ เอ้ย เลยมาพ่อเอา เห็ดละโงก แนวคนหมันเนาะ มันคักมันเนี่ย จ้าจ้าข้างๆกันใกล้ๆกันนี่พี่น้อง ป๊าด เอาจนว่าบาน เอาจนว่าบานแล้วพี่น้อง เฮ้ยคือผู้เป็นมูเนาะอันนี้เนาะ ผู้โสดดิ <laughs> อันนี้มันผู้โสดว่ะเอ้ย แข็งๆเลยพี่น้องเอ้ย น้องเห็นบ่นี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 ่ เหลืองๆนี่ นี่ พี่ ลงมาให้เบิ่งใกล้ๆพี่เฮ้ย พี่โอ้ย แล้วพี่น้องอีกแล้วโอ้ย ตั้งเงา เฮ้ยตั้งคอหมออยู่บ่มีคนเห็น นี่พี่น้อง ใกล้ๆกันพี่น้องไข่ อ่า เป็นไข่ก็มีบัดทีนี่ มีบ่บัดทีนี่ โอ้โหพี่น้องเบิงเบิงเบิง ปาดเหลืองเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลาเก็บเห็ดมันปูจักหน่อยก่อนเด้อ โอ้ยพี่น้อง ปล่อยให้แมงกินก่อนโลด ซ้ำเถอะเนาะ หาเอาดอกงามๆเอา พี่น้องเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง ปื๊ดหน่ออวบใหญ่เลยพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่เด้ แห้ง พอท่อนบักใหญ่เนาะ เอา สิออกได้บ่ เอา มาที่นี่ เพียงมาทางพี่ โอ้อวบๆเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ เบิ่งสะก่อนเบิ่งสะก่อน เอา ทางพุ่นดูไปหาทางพุ่นก่อนพี่น้อง พี่ หวาย เห็นบ่ บ้านแล้วจ้าเบิ่งจ้าสรุปจ้ามื้อนี้ได้เห็ดละโงกหลายอยู่ สิบ่ยี่สิบสามสิบดอกพุ่นตีนี่ แล้วก็ได้ เห็ดอันมันปูพี่น้องโอ้ยหลายหลายเห็ดมันปูพี่น้อง ขาตะเก็บเห็ดว่าไรขึ้นไปเก็บหน่อไม้จ้าเคือ ยากน้ำเห็ดหลายเบิ่งพี่น้องอ้ามื้อนี้ได้หน่อไม้ซ้ำไหน ได้กะละมังเดียวจ้ะ เออได้กะละมังเดียว เบิ่งหน่อจ้ะพี่น้องมันอวบเนาะฝนมันตกใส่เมื่อคืน ฝนตกสองสองคืนเลยพี่น้อง ฝนตกสองคืนแห้งๆแล้ว นี่ ก็คือ นี่คือผลงานจ้ะพี่น้อง อืมมื้อนี้จะได้จากบาทลองเบิงดู รุ่นน้ำกันเด้อมื้อนี้จะได้จากบาทค่ะแต่อยากเอาน้ำเห็ด สัวสิได้ขึ้นไป เก็บหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแวะเข้าป่าเห็ดก่อนซะเลย เลยเพลินเอาแต่เห็ดดู เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง คัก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 มื้อนี้ หน่อไม้นี่ก็หน่อบักใหญ่ อวบๆเนาะพี่น้อง หวานจั๊วะแล้ว จำเจียวพอดี เจียวกะปิเนาะพี่น้องโอ้ยแซ่บให้ อ่ะไปรุ่นน้ำกันว่ามันสิจากบาทพี่น้อง สิมัดกำขายสิต้มมัดกำขายแล้วบัดทีเนี่ย
จ้ามาดูกันนะจ้าว่าได้จากมัดเนาะ ทั้งหมดนี่ก็ได้สิบหกมัดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้เอาไปส่งให้เพิ่นเนาะก็ขายมัดละสิบบาท เออสิบสองมัดร้อยหนึ่ง อ่าก็เลยจะได้อยู่จาก ร้อยสี่สิบบาทนี่เลยจ้ะมื้อนี้ ค้าแต่เก็บเห็ดโพดมันไหลายสะออนเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้เต็มที่แล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อย เมื่อยเต็มที่แล้วได้อยู่ ทั้งหมดคือร้อยสี่สิบบาทจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปส่งเขาแล้ว สิบสองมัดหนึ่งร้อยบาท เบิ่งดูพี่น้อง มัดละสิบบาทเป็นตาออนซอนบ่ โอ้แบกลงจากภูนี่เมื่อยหนักก็หนักเลยนี่ ได้ร้อยกว่าบาทพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังดอกจ้าอันก็สะสมไปเรื่อยๆเนาะพอได้ใส่ก็ยังดี สรุปให้ฟังแล้วมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวด้วยนะคะ ผู้ใดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อติดตามกันต่อไปเด้อจ้า อย่าเพิ่งออกจากอ่าช่องเด้อจ้า เป็นกำลังใจกันเรื่อยๆเลย มื้อนี้ไปซ้ำนี่ละจ้า สวัสดีค่ะ